ในรอบแปดปีเลยค่ะกลับมาเป็นการที่กับงานละคร
อ่า จริงๆนะไม่เคยบอกว่าไม่รับละครเลยครับแต่ว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มันก็จะมีรายการเยอะกว่าละครแล้วก็มัน ละครโดยมาก เกือบจะทุกเรื่องเนี่ย เขาก็จะต้องการคิวในสัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วแล้วตอนนั้นอาจจะจัดเวลาไม่ค่อยได้ก็เลย เขาก็เลยไม่มาไม่มาจ้างแต่จริงๆผมก็ยินดีรับในในสิ่งที่ผมแสดงได้นะครับก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งมากไม่ได้แสดงได้ทุกบทบาทแต่ว่าก็พยายามตั้งใจกับทุกงานที่ที่ทำการแสดง ก็ มันก็มีช่วงเวลาของรายการที่มันจะเหลือน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราก็เห็นกันอยู่นะครับก็จะมีเวลามากขึ้นก็สามารถจัดคิวให้กับ ละครได้ก็มีก็มี ซีรีส์มีภาพยนตร์ติดต่อมาก็มีเล่นไปบ้างแล้วนะครับ
แสดงว่าตลอดระยะเวลาแปดปีคือก็จะมีติดต่อมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าคิวมันไม่ได้
แต่คิวมันไม่ได้ครับ
แต่เรื่องนี้พี่หนูพิเศษนะคะที่รู้สึกว่าเออเราต้องรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ เอ่อ ทางเชนเนี่ยติดติดต่อเข้ามาแล้วก็ บอกก่อนเลยว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้งี้งี้แล้วก็บทที่พี่เล่นเป็นแบบประมาณอย่างนี้ สนใจไหมครับผมฟังแล้วผมก็บอกว่าสนใจแต่ว่า เอ่อผมจะทำได้อย่างที่คุณต้องการหรือไม่ก็ก็ไม่ได้เป็นนักแสดงผู้เชี่ยวชาญแต่ก่อนนะแสดงเยอะสมัยถ้ายุคก่อนหน้านี้ถ้าจำได้สมัยที่คุณบอยถกลเกียรติยังกำกับอยู่อ่ะผมก็จะแสดงละครค่อนข้างเยอะกว่ากว่าทุกวันนี้ ก็ ก็เป็นบทที่น่าสนใจมากลองติดตามดูครับว่ามันอาจจะ เอ่อเขาไม่ให้เขาไม่ให้บอกอ่ะ
ความลับ
มันมีความลับซ่อนอยู่ในในตัวละครครับ
เพราะสนิทเยอะไหมคะพี่หนูกลับมารับงานละคร
ก็ไม่เยอะนะครับก็ก็ ก็อยู่ในระดับที่ทำงานได้ครับ ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่เป็นภาระครับ
พอได้กลับเข้ากองอะไรบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ดีครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับตอบช่วงช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเริ่มถ่ายทำละครเนี่ยกลายเป็นว่าธุรกิจบันเทิงเป็นธุรกิจของความตื่นเต้นทั้งสวอปทั้งระแวงทั้ง ทั้งมีข่าวเอาอะไรคนนั้นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปคือเราไม่ได้กลัวเพราะว่าอาการมันไม่ได้เยอะแต่เราเราจะเสียหายกับงานของของคนอื่นของเราเองด้วยว่าต้องไปกักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอชำนาญเรื่องนี้แล้วอะค่ะเรื่องอื่นๆจะเริ่มรับต่อๆเลยไหมคะพี่หนุ่มหรือว่าจะเว้นวรรคยังไง
ก็ ก็รับมาโดยตลอดนะครับถ้าถ้าหมายถึงว่าบทบาทนั้นผมคิดว่าผมทำงานได้ดีก็ก็รับไม่ไม่เคยปฏิเสธว่าอ่าฉันไม่เล่นละครฉันไม่เล่นแสดงภาพยนตร์ไม่มีเลยครับ
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะได้เห็นพี่ดูทางแบบหลายๆบทบาทเยอะขึ้นใช่ไหมฮะถ้าถ้า
เอาเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวก็เห็นก็มีครับ
แต่ว่ามีบางส่วนที่ถ่ายทำไปแล้วบ้างใช่ไหมคะพี่
ครับเป็นภาพยนตร์ครับ
พี่หนูขออนุญาตถามเรื่องทางรายการเจาะใจ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่อเพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า
<laughs>
JSL ปิดตัว
อ่า ก็ผมเป็นผมเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำรายการเป็น เป็นพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ผมก็สนิทกับทั้งลูกจ้างผมก็สนิทกับเจ้าของ แล้วผมก็ได้คุยกับทั้งสองฝั่ง ก็คือในในฝั่งลูกจ้างก็เป็นกระบวนการปกติที่ต้องเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องได้ อันนี้ต้องต้องเกิดสิ่งนั้นอยู่แล้ว ฝั่งนายจ้างที่ผมได้ยินมาก็คือมีความยากลำบากในการ จัดการการเงินของตัวเองนั่นคือปัญหาที่เขาเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ที่ ที่ผมต้องช่วยต่อก็คือถ้ารายการไหนยังไปต่อได้ก็ต้อง ออกไปทำงานเพื่อให้เกิดการจ้างงานกับพนักงานที่ยังเหลืออยู่ ที่ก็ไม่เหลือแล้วล่ะจ้างเป็นฟรีแลนซ์แล้วล่ะ แล้วก็มันมันจะได้เกิดงานไอ้ฝั่งผู้ที่จะต้องจ่ายเงินจะได้หาเงินมาจ่าย แต่แน่นอนฝั่งผู้ที่จะต้องเรียกร้องสิทธิ์ที่ตัวเองควรจะได้รับก็ต้องเรียกร้องครับผมผมว่ามันก็ต้องเป็นกระบวนการแบบนั้น ส่วน ตัวรายการเจาะใจเนี่ย มันสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่พ่วงไปกับ การ การเกิด กระบวนการมองไม่ตรงกันหรือปฏิบัติการไม่ตรงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ตัวตัวรายการเป็นรายการที่มีเนื้อเนื้อหาในทางดีถ้าใครเคยดูนะครับลองลองดูในในคลิปสั้นก็ได้ จะเป็นความรู้จะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับสำหรับผู้ที่เคยดูจะจะเข้าใจและผมแยกว่าประโยชน์ที่ยังเหลืออยู่ของวงการโทรทัศน์เนี่ย ต้องดำเนินการต่อครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นส่วนน้อยแล้ว แน่นอนเอ่อสิ่งที่อยู่รอดจะเป็นความบันเทิงมากกว่าแล้วก็แล้วก็สื่อโซเชียลจะจะจะใหญ่กว่าตลอดเวลาแต่ว่าถ้าวงการโทรทัศน์ยังมีสื่อที่ยังเป็นประโยชน์อยู่สำหรับผมผมจะต้องช่วยให้ให้ให้มันไปต่อได้เท่าเท่าที่จะทำได้ครับ
แสดงว่าเจาะใจยังไปต่อเพราะว่าแฟนๆหลายคนใจหายกลัวว่าจะ
ใช่ครับเจาะใจยังยังไปต่อครับ
ยาวๆ
ด้วยทีมงานเดิมด้วยนะครับ
ไม่มีลดจำนวนปริมาณทีมงานใช่ไหมครับพี่ดูเท่าเดิมเลย
เท่าเดิมครับ
ในส่วนของพี่ดูเอง มีการริดรอนมันกระทบมากน้อยขนาดไหน
ก็มีเรื่องของความไม่สบายใจอะครับเพราะว่าเพราะว่า คือสมมุติฝั่งฝั่ง ท่านเจ้าของ บริษัทผมก็บอกท่านท่านว่าถ้าเป็นผมผมเป็นพนักงานถ้าผมเป็นพนักงาน ผมก็ฟ้องพี่เหมือนกันครับ แต่พอเขาเล่าฝั่งเขาว่าเขามีความเดือดร้อนมีความลำบากในเรื่องการเงินมาก ผมก็เห็นใจเขาผมก็มองว่า กระบวนการที่ต้องต้องเป็นไปในในในความถูกต้องก็ต้องเกิด กระบวนการช่วยเหลือให้ให้รายการที่ยังดีอยู่ที่ที่ยังไปได้เพื่อเกิดการจ้างงานเพื่อให้เกิดรายได้ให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 ้เอามาจ่ายพนักงานได้ก็ต้องทำ ก็เราในแง่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่ คือถ้าถ้ามองจากฝั่ง ตัวเจ้าของรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าถ้าผมไม่ทำมันจะเกิดปัญหาเพราะว่าผมทำมาสามสิบปีอ่ะมันก็ถ้าผมเลิกเขาก็เอารายการเดิมแต่เป็นคนใหม่ก็ดูจะลำบาก ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะรักษาไอ้ concept ของความตั้งใจดีที่ยังที่ยังมีอยู่ของของรายการโทรทัศน์แล้วแล้วจะทำให้มันดำเนินการต่อได้ครับ
พี่ดูขออนุญาตถามอยากจะทราบว่าพี่โหน่ง
ครับ
ที่จะออกไปเขาได้มีมาปรึกษาไหมคะ
ไม่ไม่ได้ปรึกษาครับโหน่ง ผมเข้าใจโหน่งนะครับคุณคุณโหน่งเขามองว่ามันเป็นการแสดงออกเพื่อเรียกร้องให้ให้เกิดผลในทางบวกให้กับพนักงานซึ่งซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ที่ผมก็ก็โอเคครับ
แสดงว่าคือเราก็ยอมรับการตัดสินใจ
ใช่ครับยอมรับครับยอมรับครับ
แต่ตัวพี่อย่างที่บอกที่พี่บอกพี่เองก็อาจจะรู้สึกลำบากใจตอนนี้มันความลำบากใจมันน้อยลงไหมคะพี่
ไม่ได้ยินครับ
อาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือลำบากใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันลดน้อยลงไหมคะพี่ความที่อยากเลิก
ผมผมแยกเป็นอย่างนี้ครับ การการไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะรู้จักทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมันก็ยังอยู่แล้วเราก็หวังว่า ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ากำลังหาเงินเพื่อเอามาจ่าย ฝั่งหนึ่งก็เรียกร้องตามสิทธิ์ก็ผมก็หวังว่ามันจะเกิดกระบวนการที่มาเจอกันในเร็ววันด้วยนะเพราะว่าผมผมรู้ว่าใครก็ตามที่ทำงานมา สิบปียี่สิบปีในในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยพอคุณออกคุณหางานใหม่ไม่ง่าย แล้วบางคนอายุสามสิบ สี่สิบ หางานใหม่ไม่ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจต้องต้องเร่งกระบวนการให้เขาได้รับสิทธิ์ของตัวเองเพื่อเขาจะมีกำลังใจไปไป move on อ่ะ ใช่ไหม
พี่ดูค่ะใน part ของการทำงาน พอเราอยู่ตรงกลางอย่างนี้มันมีภาวะสุญญากาศหรือกลัวมันเกิดปัญหาทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย
ไม่ฮะมัน ไอ้กลไกของทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้ให้กระบวนการดำเนินต่อแต่ในขณะเดียวกัน เราจะช่วยผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใกล้ อะไรได้บ้างก็คือให้เขามีการ ไปต่อด้วยรายการบางส่วนซึ่งก็จะมีคนได้ทำงานก็จะมี รายได้รายรับเพื่อไปทำทำสู่กระบวนการที่ถูกต้องได้ไงครับ
พี่หนูย้อนนิดนึงตอนตอนที่เขาประกาศวันนั้นเลยอะที่ฟ้าแลบจริงๆพี่หนูรู้มาก่อนไหมว่าฟ้าแลบพร้อมกันไหม
ไม่ครับ
รู้วันนั้นเลย
ผมรู้พร้อมพนักงานเลยครับผมไม่รู้เลยครับ
ช็อกไหมคะพี่
ไม่ช็อกครับเพราะว่าจริงๆสถานะของบริษัทก็ เหน็ดเหนื่อยมานานนะครับ
แสดงว่าเราค่อนข้าง
ได้ยินมาว่า เขาพอเลย์ออฟคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าองค์กรใดค่อยๆลดจำนวนคนออกไปเรื่อยๆแต่แต่จ่ายชดเชยถูกต้องนะก่อนหน้านี้นะ ก็ก็พอเดาได้แต่ไม่นึกว่ามันอยู่ๆวูบเดียว
ว่าทำอยู่มานานแล้วพอมันไปทุกคนก็จะตกอกตกใจไป
ใช่ใช่ก็ตกใจทุกคนแหละครับ
ก็หวังให้มันดีขึ้น
ผมหวังว่าจะดีขึ้นครับแล้วผมเชื่อว่าจะดีขึ้นด้วยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ